สวัสดีค่ะ วันนี้ Double A Together ตุรกีจะพาทุกท่านมาเข้าครัวทำขนมเค้กกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวตอนเย็นเราจะพาไปชมปราสาทเมือง marmaris แล้วก็บริเวณโดยรอบกันนะคะ ไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ
สำหรับส่วนผสมนะคะ ก็จะมีเป็น
ก็มีแป้ง
แป้ง
แล้วก็น้ำตาล
แล้วก็น้ำตาล
แล้วก็นม
นม
เดี๋
ผงโกโก้
ผงโกโก้
ยวจะเตรียมจะจิ้มแล้วนะเดี๋ยวจะเตรียมจะจิ้มแล้วนะผงโกโก้ค่ะ
ผงโกโก้ไข่สามฟอง่
ไข สามฟอง
น้ำมัน
น้ำมัน
ผงฟู
ผงฟู
ผงฟูแล้วอันนี้ก็จะเป็นน้ำตาลสำหรับทำเค้ก
แล้วก็ น้ำตาลอะไรกลิ่นวานิลาน้ำตาลวานิลา
วันอ๋อ
อ่ะขั้นตอนแรกเดี๋ยวหนูตอกไข่
ตอกไข่
ไข่
ใส่ในนี้เลยลูก
โอ
แตกไม่แตกไม่เป็นไรลูกแตกก็ได้ค่ะไม่เป็นไรแต่อย่าให้เปลือกหล่นลงไปนะคะ
โอเค
นี่ลูกใส่น้ำตาล
แล้วนะเดี๋ยวเราต้องทำมือแบบนี้ ก็
โอเคค่ะอ่ะพี่เรนใส่น้ำตาลลงไป
ใส่น้ำตาลให้หมดเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
ให้หมดต่อค่อยๆ
ค่อยๆค่ะไม่เป็นไรใส่ทีเดียวเลยค่ะเออใส่ไปเลย
เริ่มแล้วเฮ้ยใส่เข้าไปเลยเพราะเดี๋ยวมันจะหกอีก
เออเอาไป
ใส่ให้หมดเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ต้องเร่ง speed หรือเปล่า
ไม่ต้องลูกเดี๋ยวคนให้เข้ากันแล้วก็ไปอบได้แล้วค่ะหอมไหม
มันแยกเป็นชั้นๆแบบนี้ก็ดี
เออไม่ลงง่ายใช่ไหมล่ะ
ไม่ใช่
และนี่ก็คือหน้าตาของขนมเค้กที่เราอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำนมมาราดนะคะ เพื่อให้ตัวเค้กมีความนิ่มขึ้นนะคะ แต่ว่าตัวครีมที่จะใช้แต่งหน้าแล้วก็ช็อกโกแลตนะคะ เราหมดอีกแล้ว เดี๋ยวจะให้บาบาซื้อกลับเข้ามาแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกันแล้วนะคะ
ตอนนี้ก็ได้เวลาที่เราจะพาเด็กๆไปเดินเล่นกันแล้วนะคะ แต่ว่าบาบาขนอุปกรณ์ล้างรถไปด้วยนะคะ เดี๋ยวน่าจะไปล้างรถต่อกันด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปข้างในไงลูก ข้างในมันจะเป็นเหมือนบ้านโบราณโบราณอะถนนโบราณมันจะสวยมากเลยค่ะ เคยมายังล่ะตรงเนี้ย
ไม่
ไม่ อ่ะ เดินไปเรื่อยๆนะคะ
เคยต่อยังไม่เคยลง
ใช่ค่ะ เคยผ่านแต่ยังไม่เคยลงลูก
เคยลงตรงนู้นน่ะ
ใช่เหรอ
ค่ะ
อ่ะไป
ก็นั่นน่ะไม่ใช่เรื่องเหลือง
อ๋อ โอเค ไป
มาโมเหาะเหรอ
โอ้โอ้โหหมาตัวเบ้อเร่อเลยค่ะ กลัวไหมนะ
ลิ้น ลิ้นเหรอ
พิทบูอ่ะตัวปะเอฟเลยอ่ะ
เอาขา
โอ้
ชื่อมันเหมือนหมาโมหอเลย
น้ำลายมัน โมฮอคืออะไรลูก ตรงนี้จะเป็นถนนที่เป็นบาร์เปิดช่วงกลางคืนนะคะ นักท่องเที่ยวก็จะมากันตรงนี้
แล้วต่อทำไมกินนั้นเหมือนประเทศไทยแล้ว
โอ้โห กินเหมือนประเทศไทยคิดถึงประเทศไทยละสิลูก ใช่ลูกที่เนี่ยหาที่จอดรถยาก
ถ้าเกิดจะจอดก็ต้องจอดไกลๆเราก็ต้องเดินนะ
ใช่ เนี่ยตรงบริเวณตรงเนี้ยมันจะกลางคืนอ่ะ เขาจะเปิดแสงสีเพียบเลย คนก็จะเข้าไปข้างในไปดื่มเหล้ากัน ถูกไหมคะ
เหมือนที่ประเทศไทย
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเดินผ่านไปเพื่อไปยังทางเดินที่จะขึ้น พิพิธภัณฑ์นะคะ ตรงนี้จะมีปราสาทที่เป็นพิพิธภัณฑ์อยู่นะคะ เห็นไหมน่ารักไหมลูก ป้าป้าเอเนส เนส นี่ เอสเช็ค เอาไปลูกไป นะคะ Ay dur dur burası dur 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 dur. ยิ้มมัน mini heart ยิ้มหวานๆกันหน่อยสิลูก <laughs> mini heart เออโอเคค่ะ นี่น้องแมวครับลูก
ดูแมวดี
เออ เข้าไปดูข้างในป่ะลูกป่ะว่ามีอะไรกัน เดี๋ยวเราก็จะพาเด็กๆเข้าไปดูในปราสาทกันนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้าง
ตอนนี้บาบาก็จะทำบัตรค่าเข้าพิพิธภัณฑ์นะคะ ซึ่งจะเสียคนละประมาณ หกสิบ บาทนะคะ บัตรนี้สามารถใช้ได้ หนึ่ง ปีทั่วทุกพิพิธภัณฑ์ในประเทศตุรกีเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นนักท่องเที่ยวทั่วไปก็จะเสียคนละประมาณ สองร้อยสามสิบ บาทค่ะ สำหรับปราสาท marmaris นะคะ เป็นปราสาทเก่าแก่ตั้งอยู่ในเขต marmaris จังหวัดมูลานะคะ ปราสาทแห่งนี้สร้างขึ้นใหม่โดยสุลต่านสุไลมานที่หนึ่งแห่งออตโตมัน เฮโรโดตุส นักประวัติศาสตร์ชื่อดัง เขียนว่ากำแพงเมืองแห่งแรกใน marmaris สร้างขึ้นเมื่อ สามพัน ปีก่อนคริสตกาล ปราสาทแห่งนี้สร้างขึ้นในสหัสวรรษที่สองก่อนคริสตกาล ได้รับการซ่อมแซมครั้งแรกในสมัยโยนก และต่อมาหลังจากที่กษัตริย์อเล็กซานเดอร์แห่งมาซิโดเนียพิชิต marmaris แหล่งข้อมูลที่เป็นลายลักษณ์อักษรเพียงแหล่งเดียวที่เขียนโดยนักเดินทางชาวออตโตมันเขียนว่าสุไลมานที่หนึ่งทรงสั่งให้สร้างปราสาทก่อนเสด็จเยือนโรส และปราสาทแห่งนี้ใช้เป็นฐานทัพทหารในระหว่างการรณรงค์ในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง กำแพงปราสาทได้รับความเสียหายจากการยิงปืนใหญ่จากเรือรบฝรั่งเศส ผู้คนจาก marmaris อาศัยอยู่ในปราสาทแห่งนี้จนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า
ตอนหนูจับแล้วมันเป็นกระจกหนูก็เลยหนูก็เลยแกล้งนะ
Ee.
อ่ะบาบ้ารีวิวยับ
Şimdi evet çocuklar bakın bunlar
เออไป
on sekiz numara ok ucu diyor bak. Ok böyle atıyorlar ya, bunun ucuymuş. on dokuz bilezikmiş şöyle. yirmi olta ucu. yirmi bir fibula. yirmi üç kemik.
เคมี
Kemikten yapılmış.
อืม ทำจากกระดูกสัตว์อะลูก Hayvan kemik ได้ไหม
Kemikten yap. Evet, kemikten yapılmış.
ปราสาท marmaris เป็นหนึ่งในปราสาทไม่กี่แห่งในตุรกีที่มีพิพิธภัณฑ์อยู่ด้วย ปราสาทแห่งนี้ได้รับการบูรณะระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ และเปิดเป็นพิพิธภัณฑ์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด โดยกระทรวงวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวแห่งสาธารณรัฐตุรกี พิพิธภัณฑ์โบราณคดี marmaris ซึ่งเปิดให้บุคคลเข้าไปชมตั้งแต่นั้นมา จะตั้งอยู่ในปราสาท marmaris ภายในพิพิธภัณฑ์จะมีห้องทั้งหมด สิบแปด ห้อง มีน้ำพุและหีบพันธสัญญา พิพิธภัณฑ์แห่งนี้มีพื้นที่ในร่ม เจ็ด แห่ง ห้องโบราณคดี สอง ห้อง และห้องชาติพันธุ์วิทยา หนึ่ง ห้อง ส่วนอื่นๆของพิพิธภัณฑ์แบ่งออกเป็นห้องนิทรรศการและโกดังเก็บของ สำหรับสิ่งที่จัดแสดงในพิพิธภัณฑ์ก็จะมีเช่นโถต่างๆ เครื่องปั้นดินเผาและเครื่องแก้ว เหรียญและเครื่องประดับที่ขุดพบจากการขุดค้นทางโบราณคดีในซากปรักหักพังต่างๆ มีการจัดแสดงสิ่งของ เครื่องมือและอุปกรณ์ต่างๆจากสมัยออตโตมัน ซึ่งมีการประกาศว่ามีผลงานขึ้นทะเบียนรวมทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ชิ้น ในประเภทต่างๆ เช่น ซากโบราณคดี เหรียญ และงานชาติพันธุ์วิทยา ปราสาทแห่งนี้ตั้งอยู่ในเขตเปลี่ยนผ่านระหว่างทะเลอีเจียนและทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ซึ่งตั้งอยู่บนคาบสมุทร marmaris ตรงนี้เราก็จะสามารถเห็นท่าเรือได้ด้วยนะคะ บรรยากาศสวยมากเลยนะคะ ขอบคุณข้อมูลดีๆจากวิกิพีเดียและข้อมูลจากเว็บไซต์ที่เกี่ยวข้องด้วยนะคะ
Limon eski mi? นู่นไงลูกลูกเลมอนนี่ไงลูก
เรื่องของโลกกระบองเพชรต้นไหนที่กินได้
กะอะไรนะ
กระบองเพชรต้นไหน
กระบองเพชรอีกแล้วเหรอคะ
นะครับ
กระบองเพชรถ้าหนูอยากกินอ่ะตู่ต้องไปที่ตลาดลูกเอาไป
คน
Teşekkür ederim. İyi akşamlar.
กลม
En iyisi bu herhalde.
และเดี๋ยวตอนนี้เราก็จะเดินกลับอีกเส้นทางหนึ่งเพื่อจะเข้าไปทาง grand bazar นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของ grand bazar นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเดินผ่านเข้าไปเพื่อไปยังที่จอดรถของเรานะคะ
ไอ้ได้เป็นไหม <laughs> สนุกไหมคะวันนี้
ไม่สนุก
ไม่สนุกทำไมล่ะ
เพราะหนูไม่ชอบ
หนูไม่ชอบหรอ แล้วหนูอยากไปไหนลูก
ไปกับบ้าน
กลับบ้านแล้วไม่ไปล้างรถเหรอคะ
ไม่ได้
อ่ะไปล้างรถกันค่ะ <laughs> ฮะลูก
แม่จะทำอะไร
ก็เมื่อกี้อ่ะ <laughs> บาบาเดินขึ้นไปข้างหน้า แล้วก็มีผู้ชายนั่งอยู่ น่าจะเป็นพวกร้านอาหารอ่ะเขาถามแม่ว่าแม่ใช่คนญี่ปุ่นไหม
และตอนนี้เราก็จะมาล้างรถกันก่อนนะคะ เพราะว่าเด็กๆชอบที่จะมาปั๊มน้ำมัน เพราะว่าเขาจะได้เห็นรถยี่ห้อต่างๆนะคะ
หิวข้าวกันยังคะ
แล้วก็เดาชื่อรถกันนะคะ
หิว
ระหว่างนี้ก็เกิดอาการหิวกันขึ้นมานะคะ โชคดีที่แม่เตรียมเสบียงมาให้ด้วยนะคะ เขาก็จะกินกันในรถก่อน เพื่อรอให้บาบาล้างรถเสร็จ แล้วก็เดี๋ยวจะไปช่วยกันเช็ดรถนะคะ
ไม่ได้เราต้องกลับบ้านแล้ว
ไม่ กลับ นายอยากไปทะเล
ไม่ได้เราต้องกลับบ้านแล้วตอนตอนมืดแล้วก็ฝนตกแล้ว
ไม่ ไม่เอามันไม่ตก มันไม่ตกตกกันหมดแล้วเนี้ย
เนี่ยเมื่อกี้มันหยุดเราก็เริ่มอีก มันจะลงลงไว้ ถ้าเกิดอยากไม่สบายน่ะ
รอก่อน รอให้เสียงมันหายก่อน
อันไงที่เวลาจะลงแล้วไม่อยากลง
เราอยากอะไรเสียง
กลับบ้านแล้ว
ไม่เอา ไม่เอา หนูอยากกลับบ้านแล้วมันก็ไม่ตก ตอนกลับบ้านก็ลงตู
น้องเอเนสไปไหนล่ะ
จะอยู่ข้างใน
เอเนส yardım etsene. เอ๊ะ เอเนส yok mu? Buradaymış. Hadi gel. เร็วๆมาช่วยกันลูก และเราก็ต้องขอลากันไปก่อนนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์เป็นกำลังใจ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ